สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอลิสา วริศธนารัช ครูผู้ช่วยกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา สอนในรายวิชาสุขศึกษา โรงเรียนโพธินิมิตวิทยาคม ขอนำเสนอแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิค STAD ประกอบผังความคิด เรื่องทักษะการปฏิเสธ ทักษะการปฏิเสธ คือความสามารถในการใช้ทักษะการสื่อสาร เพื่อแสดงออกถึงความคิดเห็นที่ไม่เห็นด้วย ไม่ยอมรับ หรือมีความคิดเห็นที่ตรงข้าม ให้ผู้อื่นรับรู้โดยไม่เสียสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน และไม่เป็นอันตรายต่อตนเอง เมื่อจัดการเรียนการสอนเรื่องทักษะการปฏิเสธในห้องเรียนแล้วนั้น พบว่านักเรียนในห้องเรียนยังมีความรู้ความเข้าใจในการใช้ทักษะการปฏิเสธไม่มากพอสำหรับการสื่อสาร และอาจเกิดอันตรายได้ เมื่อตนเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขัน ดังนั้น ครูผู้สอนจึงเลือกใช้การจัดการเรียนรู้แบบ STAD ซึ่งการจัดการเรียนรู้แบบ STAD หมายถึง รูปแบบการจัดการเรียนการสอน แบบร่วมมือกันเรียนรู้ เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ซึ่งกำหนดให้นักเรียนที่มีความสามารถแตกต่างกัน ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม กลุ่มละ สี่ถึงห้า คน โดยคละระดับความสามารถ เพื่อจูงใจนักเรียนให้เกิดความกระตือรือร้นกล้าแสดงออก ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันภายในกลุ่มของตน และช่วยเหลือกันในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาเรื่องทักษะการปฏิเสธอย่างแท้จริง โดยกำหนดให้มีการนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนในรูปแบบของแผนผังความคิด วัตถุประสงค์ของการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้คือ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของทักษะการปฏิเสธได้ สอง นักเรียนสามารถเลือกใช้ทักษะการปฏิเสธได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมแล้ว ครูผู้สอนประเมินผลการจัดการเรียนรู้โดยใช้แบบประเมินชิ้นงาน โดยมีเกณฑ์การให้คะแนน Rubric Scoring ประเมินนักเรียนเป็นรายบุคคลตามเกณฑ์คุณภาพ ผลลัพธ์ที่ได้จากการจัดการเรียนรู้แบบ STAD ประกอบผังความคิด เรื่องทักษะการปฏิเสธ ทำให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ สามารถเลือกใช้ทักษะการปฏิเสธได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ที่คับขันมากยิ่งขึ้น และนักเรียนได้ฝึกกระบวนการทำงานเป็นกลุ่มอย่างมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนในห้องเรียนมากยิ่งขึ้นอีกด้วย
ทำให้สามารถเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่คับขันได้ และสามารถหลีกเลี่ยงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับตัวเองและคนรอบข้าง
ทำให้รู้ทักษะการสื่อสาร ต่อรอง ปฏิเสธ ใช้ในยามคับขัน และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
จากการเรียนในคาบนี้นะคะทำให้หนูเนี่ยสามารถเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่คับขันได้ค่ะ
การขยายผลและต่อยอด มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี ร่วมกับคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ และคุณครูในสถานศึกษา พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงานผ่านช่องทางเว็บไซต์ของตนเอง ให้ผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาข้อมูล เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนต่อไป ขอบคุณค่ะ